สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูการขุดโคกหนองนานะครับ ว่าผมใช้เวลาในการขุดโคกหนองนากี่วันนะครับ แล้วก็จ่ายค่าแรงการขุดของแมคโครนะครับ ไปกี่บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นโคกหนองนานะครับ ที่ได้ทำการขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นคลองใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับ วิ่ง รอบพื้นที่ห้าไร่นะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อไว้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูวิธีการขุดนะครับ เดี๋ยวก็มาคำนวณค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะขุดโคกหนองนานะครับ ผมก็จะเขียนแบบออกมาคร่าวๆก่อนนะครับ ผมก็พื้นที่ห้าไร่นะครับ เราก็เขียนแบบออกมาก่อนนะครับ ว่าเราต้องการ ขุดตรงไหนบ้างนะครับผม ก่อนที่จะขุดนะครับ เราก็ต้อง อธิบายแบบตัวนี้นะครับ ให้แมคโครเข้าใจกับเราด้วยนะครับ ว่าเราต้องการขุดแบบไหนนะครับ เราก็ต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการขุดโคกหนองนานะครับ เราจะได้วางแผนถูกนะครับ ว่าเราต้องการเอาสิ่งของไว้ตรงไหน เอาถนนไว้ตรงไหนนะครับ ผมต้องเขียนแบบก่อนนะครับ ดีที่สุดเลย แบบตัวนี้นะครับ ผมก็ทำไปให้รถแมคโครอีกหนึ่งใบนะครับ ก็ได้ขุดออกมานะครับ ได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมการขุดดินวันแรกนะครับ ก็ได้นำรถแมคโครเล็กมาขุดนะครับ รถแมคโครเล็กนี่ก็ค่าจ้างมาวันละ สี่พัน บาทนะครับผม ก็ขุดไปนะครับ ได้ทั้งวันเลยความยาวร้อยกว่าเมตรนะครับ ไม่คุ้มนะครับ วันที่สองนะครับ ก็เลยได้ทำการจ้างรถแมคโครใหญ่มานะครับ เพราะว่ารถแมคโครใหญ่ว่างแล้วนะครับผม แมคโครใหญ่นะครับ ก็ใช้เวลาการขุด สามวันนะครับผม ก็ถือว่าได้งานอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ห้าไร่นะครับ ก็ใช้เวลาการขุด นานพอสมควรนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นขุดคลองไส้ไก่นะครับ นี่นะครับ ก็ขุดเป็นร่องไปแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการเดิน ตรวจงานด้วยตนเองตลอดนะครับ จนกว่าจะเสร็จเลย นี่นะครับ การขุด คลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับ ต้อง ขุดเฉียงลงไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าขุดแนวตรงเวลานำน้ำเข้าแล้ว ดินมันจะกลบนะครับ ผมก็ได้ทำการวางท่อไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ให้แมคโครนะครับ ขุด สระคลองใหญ่นะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ในการ ขุดคลองไส้ไก่ หรือว่า โคกหนองนาตัวนี้นะครับผม รวมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใช้เวลา สี่ วันนะครับ ในการขุดโคกหนองนาตัวนี้นะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นขุด สระใหญ่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมก็ได้ทำการ ดึงน้ำเข้าเลยนะครับ เพื่อ กันดินมันแห้งตัวนะครับ แล้วมันไหลลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานดินมันจะแห้งแล้วมันจะไหลลงไปในสระของเรานะครับ ก็รีบดึงน้ำเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากดึงน้ำเข้าแล้วนะครับ ก็ขุดคลองหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ยาวแบบนี้นะครับผม มีสระใหญ่นะครับสระใหญ่ตรงนี้ก็ขนาด ยี่สิบสี่คูณยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ความลึกก็อยู่ที่สองเมตรนะครับ ส่วนคลองไส้ไก่นะครับ ก็ขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกก็หนึ่งเมตรนะครับผม ก็หลังจากที่แมคโครขุดโคกหนองนาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็หมดค่าใช้จ่ายไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม รวมทั้ง ค่าวางท่อนะครับ ตรงจุดนี้ด้วยนะครับผม ค่าท่อด้วยนะครับ เฉพาะค่าจ้างแมคโครนะครับ ใช้เวลาขุดไป สี่ วันนะครับ ก็จ่ายค่าจ้างไป สามหมื่น บาทนะครับผม ภายใน สี่ วันนะครับผม ก็มีมาแก้งงแก้งานอะไรด้วยนะครับ ก็รวมๆแล้ว สามหมื่น บาทนะครับ เฉพาะค่าจ้างแมคโครนะครับ กว่าจะขุด ออกมานะครับ ได้เป็นคลองไส้ไก่สวยๆแบบนี้นะครับผม ก็กว่าที่การขุดนะครับจะออกมาได้แบบนี้นะครับ ก็ ใช้เวลานะครับ แล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะทำได้แบบนี้นะครับผมต้องมาคอยเฝ้าแมคโครตลอดเลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ แล้วก็ แบบที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็ให้แมคโครไปด้วยนะครับครับ เขาจะได้เห็นแบบเราแล้วเขาจะได้เข้าใจกับเรานะครับ ว่าเราต้องการขุดแบบไหนนะครับผมนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็การขุดโคกหนองนานะครับ ก็หมดเงินไป สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมค่าจ้างแมคโครนะครับ แล้วก็ค่าท่อต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ